แฟนคลับโวยค่าย YG ปิดยอดขายลิซ่า ดัน #YGstopHidingLisaSales ขึ้นติดเทรนด์ Twitter เรียกว่าทำเอา Twitter ลุกเป็นไฟทีเดียวค่ะสำหรับประเด็นดราม่าที่ทางค่ายต้นสังกัดของน้องลิซ่า Blackpink ไม่ชัดเจนเรื่องยอดขายอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของน้องลิซ่าซึ่งก็ทำให้เหล่าแฟนคลับทั่วโลกของน้องลิซ่าไม่พอใจค่ายต้นสังกัดอย่าง YG Entertainment จนเกิด Hashtag ดัง YGstopHidingLisaSales ในโลก Twitter เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะและงานนี้ไม่ได้มีเพียงแค่แฟนคลับในไทยเท่านั้นที่เดือด แต่รวมถึงเหล่าบลิงจากทั่วโลกด้วยเช่นกันค่ะ โดยเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นจากค่ายต้นสังกัดไม่มีความชัดเจนในเรื่องของยอดขายในเดือนกุมภาพันธ์เกี่ยวกับอัลบั้มโซโล่ของน้องลิซ่า โดยทางค่ายต้นสังกัดได้เผยเพียงแค่ยอดขายในส่วนของฮันทอว่ามี 14,885 อัลบั้ม แต่ทว่ายอดขายจากกาออนได้มีการเว้นไว้จนทำให้หลายคนไม่พอใจ เนื่องจากมองว่าน้องลิซ่าเป็นศิลปินระดับโลกที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก การที่ค่ายไม่ยอมเปิดข้อมูลในส่วนนี้ ถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติ และไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่จะไม่บอกยอดนี้ให้แฟนคลับรู้ จนเกิดเป็นดราม่าใหญ่ในโลก Twitter ในขณะนี้ค่ะ และทั้งนี้ได้มีหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นว่าน้องลิซ่าเป็นกำลังสำคัญของค่าย YG โดยสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นชัดเจนที่สุดก็คือราคาของหุ้น YG ที่พุ่งสูงขึ้นในรอบ 8 ปี หลังข่าวประกาศเดบิวต์โซโล่ของน้องลิซ่าค่ะ ทั้งนี้น้องลิซ่ายังเป็นศิลปินที่มียอดขายอัลบั้มวันแรกมากที่สุดในวง และก็มีมูลค่า net worth ที่สูงมาก และนอกจากนี้แฟนคลับหลายคนยังได้ลงรูปภาพสินค้าที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าให้ดูใน #YGstopHidingLisaSales ว่าสินค้าแทบจะทั้งหมดภายใต้ชื่อของน้องลิซ่าขึ้นว่า sold out จึงเป็นไปไม่ได้เลย ที่ยอดขายของน้องลิซ่าจะน้อย และก็ไม่สมควรเลยที่จะถูกละเลยแบบนี้ค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ